สวัสดีค่ะ พี่ๆต้องการวัวไซส์ใหญ่เอาไปเข้าคุ้นนะคะ อย่ามองข้ามชุดนี้ไปนะคะ ดูเลยค่ะ พวกนี้อัดได้ขึ้นเดือนลอยว่าโลรับประกันได้แน่นอนขึ้นแน่นอนนะคะ ดูดูช่องห้างค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ นอกจากที่แก้วพันธุ์ฟาร์มโคคุ้นนะคะ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ ชุดนี้หนึ่งสองสามสี่หกตัวนะคะ ชุดนี้ใครเล่นเวทใหญ่นะคะ อย่าลืมมองข้ามชุดนี้ไปได้เลย สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ นี่
ลอกลอกได้แหละนะ
ดูนะคะ
ไปเอาน้ำยาเจ็ดกลาบมาตู้ไอ้อัน ตู้เอา เดี๋ยวติดเป็นไอ้ยันไหมล่ะดังไหมล่ะ
นี่ค่ะ อัตราเร่งเนื้อวัวไส้ใหญ่อะค่ะ จะดีมาก
นี่ยกขึ้นได้ไหมไปมันคือ
เนื้อค่ะ อีกตัวนึงนะคะ เยี่ยมยิกไว้หน่อยค่ะตัวนี้ นี่ ชาโลเล่รวนๆนะคะ ฝากตัวกับเป็นเล่มั่น ไส้ใหญ่นี่นะคะหกร้อยโลขึ้นเจ็ดร้อยโลขึ้น ทางนั้นเอาไปข้าวคุ้นให้เป็นแบบบันเทิงใจไปเลยค่ะ ใครชอบไส้ใหญ่
น้ำยาเจ็ดกลาบแต่ที่ยอมมาตั้งไม่